สวัสดีค่ะทุกคนกับช่อง Make MYDIEW วันนี้จะมา reaction หนุ่มๆ JO1 อีกแล้วเธอ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ยอดวิวเพลงล่าสุดของหนุ่ม JO1 เพลง ShineALight ครบ ห้า ล้านวิวแล้วเธอ แล้วทางช่องของ JO1 ก็เลยปล่อยคลิปพิเศษคลิปนี้เลยจ้า
เป็นคลิป JO1 Relay Dance ซึ่งเป็นเวอร์ชัน dance อีกเวอร์ชันหนึ่งของหนุ่ม JO1 ก็อย่างที่บอกกันวงนี้ก็เป็นอีกวงหนึ่งที่เราเพิ่งโดนตกสดๆร้อนๆไปแต่คือหนุ่มๆแต่ละคนคือน่ารักมาก เป็นหนุ่มญี่ปุ่นที่มีเสน่ห์เธอ
ด้วยความที่สไตล์ผู้ชายไทยเนี่ยที่แบบผู้ชายไทยน่ารักน่ารักเนี่ยโดนตกง่ายมาก
เคยบอกไปเมื่อสองคลิปที่เราเคย reaction ไปก็คือเราชอบมาเมะกับชิองมาก แต่คนอื่นในวงก็คือน่ารักอะน่ารักทุกคนเลยเธอทุกคนคือมีเสน่ห์ความเป็นญี่ปุ่นแบบน่ารักอะเธอ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูคลิปฉลองห้าล้านวิวของหนุ่ม JO1 ดีกว่า มาดูดีกว่าค่ะเธอ อ๋อ แค่เปิดมาก็น่ารักแล้วอ่ะ โอ้ น่ารัก โอ้ยน่ารัก อืม เออมันแบบเก็บดาวลงมาให้อ่ะน่ารัก โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยมาเม โอ้ยชิองน่ารักอ่ะ โอ้ยน้องโชก็น่ารัก น้องหน้าแบวมากคนนี้บอกคนนี้หน้าแบวน่ารักมาก น่ารักอะท่าเมื่อกี้อะ ใช่เลย ชอบชุดโทนสีฟ้าพาสเทลมากคือแบบ มันดูน่ารักอะเธอแล้วดูเข้าเข้าทุกคนมากอะ อืม ผมยิ้มไม่ได้เลยอ่ะยิ้มแก้มเปียทุกคนน่ารักมากอ่ะ อืม ไอ้เมื่อกี้คือขายขำใช่ไหม อืม น่ารักอ่ะเธอ เธอจบแล้วคลิปฉลองห้าล้านวิวของหนุ่ม JO1 กับเพลง ShineALight คือแบบทำมาเพื่อเอาใจแฟนคลับมาก
ฉันยิ้มแบบยิ้มแบบยิ้มแบบว่าหน้าบานมากๆอะเธอคือน่ารักมากอะเธอโอ้ย
ชอบผู้ชายสไตล์เนี้ย
ผู้ชายอบอุ่นผู้ชายแบบดูแบบทะเลนน่ารักผู้ชายดูแบบยิ้มมีเสน่ห์อะโอ้ยหลงหนุ่มๆ JO1 แล้วตอนนี้เธอ
ที่เราคิดว่าถ้าใครดูคลิปนี้เหมือนเราอะ
ต้องยิ้มเหมือนกันหมดแน่ๆเลยเธอคือน่ารักมากนี่ขนาดเราเพิ่งตามนะแต่รู้สึกว่าแค่เนี้ยก็หลงไม่รู้จะหลงยังไงแล้วเธอแล้วถ้าใครที่ตามน้องตั้งแต่ต้นน่ะป่านนี้คือไม่ละลายกันเลยเหรอคือหนุ่มๆน่ารักมากอะเธอ
ถือว่าเป็นคลิปที่ฉลองที่แบบเอาใจแฟนคลับทำให้แฟนคลับมีความสุขมากอะ Make my day มากคลิปเนี้ยเพราะฉะนั้นฝากหนุ่มๆ JO1 ด้วยนะแล้วถ้าใครเป็นแฟนคลับหนุ่มๆ JO1 ก็มาเมนพูดคุยกันได้นะเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ตามช่องเราแล้วก็คลิปหน้าจะชั่นวงไหนเรียนติดตามนะเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ